เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
8:12 น.ทั่วโลกป่วยโควิด -19 กว่า 111.9 ล้านคนเพิ่มขึ้น 307,659 คนสหรัฐป่วยเพิ่มอีกกว่า 53,604 คนสะสมแล้วกว่า 27.7 ล้านส่วนอินเดียติดเชื้อแล้วกว่า 11 ล้าน 8:27 น.นายกรัฐมนตรีเตรียมประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติก่อนถกสบคชุดใหญ่ผ่อนคลายมาตรการในช่วงบ่าย 8:39 น.รองศาสตราจารย์ดร.ยุทธพรนักวิชาการมองซักฟอกสะท้อนภาพสองฝ่ายพยายามเปลี่ยนแปลงแล้วชี้คะแนนโหวตบ่งบอกเอกภาพของพรรคร่วมรัฐบาลที่หายไปแต่เชื่อยังไม่ปรับครม.เร็วๆนี้ ล่าสุด 8:51 น.นักท่องเที่ยวต่างชาติกลุ่มแรกเดินทางจากอินโดนีเซียถึงภูเก็ตเข้ากักตัวและพักโรงแรมศรีพันวาแล้ว
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup